สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์นะคะนี่เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทําความรู้จักกับโลกของวิทยาศาสตร์ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านฟังแบบนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าโลกของวิทยาศาสตร์และโลกของภาพยนตร์นั้นฟังดูแล้วเหมือนจะแตกต่างกันนะคะเพราะว่าโลกของภาพยนตร์เป็นโลกแห่งการใช้จินตนาการค่ะซึ่งบางครั้งนั้นก็อาจจะไร้ซึ่งขอบเขตของเหตุและผลในขณะที่โลกของวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นโลกของการไขวคว้าหาคำตอบผ่านคำอธิบายและการทดลองแต่นั่นจะจริงหรือแล้ววันนี้นะคะยุจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับแนวคิดและมุมมองของผู้กำกับภาพยนตร์มากฝีมือท่านหนึ่งนะคะซึ่งมีประสบการณ์มากมายทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศมันนับ10ปีค่ะไปพบกับพิเชเชิดพงเหล่าเยนค่ะทีนี้ม,มองเห็นก็คือว่า หนังไทยสำหรับบ้านเราเองทํามาให้เราดูกันเนี่ยมันไม่มีหนังเิทยสา์ผมรู้สึกว่าการหยิบหยิบวิทยสากมาพูดมันน่าจะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ด้วยการด้วยการแรงเล้าไอ้สิ่งตรงนี้ผมผมมองว่ามันมันมันเริ่มต้นดีนะฮะแล้วก็มันน่าสนุกนะถ้าเกิดอยู่ดีมันมีหนังวิทยสา์โพลไม่ให้เราเห็นมันมีเรื่องของการสืบสวนมันมีเรื่องของการค้นหาความจริงมันไม่เรื่องของการตั้งสมมติฐานและพยายามหาความตอบซึ่งมันเป็นคอนฟ lict มันเป็นการดาเนินเรื่องที่ที่ให้คนเราติดตามมันเป็นเรื่องทางดราม่าได้ทันที และในปี2560นะคะกับโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นปี3โดยองค์การดิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวชและสถานีโทรทัศน์ไทย PBS พี่เชอดนั้นนะคะได้เป็น1ใน5โค้ชผู้กำกับค่ะเพื่อถ่ายทอดคำแนะนำและประสบการณ์ให้กับน้องๆในระดับมัธยมศึกษาที่มีใจรักในการทำภาพยนตร์ด้วยค่ะ กดีใจที่เห็นว่ามันมีมีเด็กที่สนใจภาพยนตร์วิชาภาพยนตร์ไม่ได้บรรจุอยู่เป็นวิชาบังคับอะไรในช่วงมัธยมปลายนะแต่เด็กพูกนี้ก็สนใจด้วยตัวขเขาเองก็เป็นการแสดงออกที่ดีคะว่าว่าเขารักที่จะทำอะไรหรือชอบที่ทําอะไรเขาก็ลงมือทํามันซึ่งมันเป็นผมก็มันเป็นสิ่งที่กล้าหาญนะเด็กทาหนังเนี่ย โดยที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากความต้องการที่อยากทําความต้องการที่อยากแสดงออกความต้องการที่อยากจะทำอะไรดีๆให้กับตัวเองแล้วสนุกสนาน,นกับมันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยหรอกแล้วก็เขาก็หาความรู้ใส่ตัวเองนะหมายความว่าเขาก็ดูจาก YouTube ดูจากนู่นดูจากนี่ว่าจะทํายังไงอ,อาเสีย,ยังไงถ่ายหนังยังไงใช้กล้องอย่างไรผมว่ามันเป็นความพยายามของคนที่ที่รักที่จะทําอะไรสักอย่างผมผมเห็นความรักของเด็กเหล่านี้ เห็นความตั้งใจใส่ใจจริงแม้กระทั่งแม้กระทั่งสิ่งที่เขาส่งมาหรือหรือหรือการทํสคลิปแนะนําตัวเองในตอนต้นผมรู้สึกว่าพวกนี้เขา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 ใฝ่รู้ฮะแล้วการใฝ่รู้นี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นฐานของความความรู้ตะกวงเขาก็จะรู้อะไรมากขึ้นเพราะว่าเขาอยากรู้เขาอยากทําและสิ่งที่เขาทำนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สิ่งที่เขาหลงไหลซึ่งมันมันมันไม่ง่ายนะที่จะเกิดขึ้นกับใครทุกคน หมายความว่าเด็กคนนี้เขาตั้งใจจริงแล้วเขามีเขาารู้ว่าเขาลหลงไหลอะไรแล้วเขาก็ทำมันกับมือจนทั่งทำมันสําเร็จผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ที่น่าชื่นชมมากน่าชื่น,ช,นชื่นชมมากผมได้ไปอยู่กับเด็กมัธยมที่จังหวัดอุดรแล้วก็จังหวัดอ่างทองสิ่งที่รู้สึกก็คือว่าเห็นเห็นความตั้งใจฮะเห็นความตั้งใจจริงของเขานะฮะแล้วก็มันไม่ง่ายฮะใครจะจะมีใครมาอธิบายหรือว่าโอ้การทําหนังสักเรื่องหนึ่งมันใช้คนเยอะมันใช้อะไรเยอะมันใช้เงิน มันใช้เวลามันใช้ความทุ่มเทเด็กเน่นี้เขาทำไม่เป็นนะเขาก็พยายามทําทุกอย่างที่เขาทาเป็นอ่ะเขาก็พยายามทำทุกอย่างที่เขาทาได้ผมเห็นความเหนื่อยของเขาผมเห็นความเหนื่อยแล้วก็บอกโอ้เหนื่อยมากเลยไม่อยากรู้ว่าทําหนังซ้ำเรื่องหนึ่งมันต้องหนักขนาดนี้พวเป็นศิลป,ปะการร้องขอของพวกเขาอย่างเช่นสแสดงนีต้ต้องเป็นนักสแสดงที่มีอายุเป็นแม่เล่นเป็นแม่เป็นต้นซึ่งเพื่อนเล่นไม่ได้เพราะว่าอายุเด็กมัธยมต้นหนึ่งมัธยมปลายเขาก็ต้องพยายามที่จะคุยกับครู หรือหาใครสักคนหนึ่งที่ใกล้ตัวเขาหรือหรือหรือใครสักคนที่สนสนัด้วยและพร้อมที่จะช่วยซึ่งก็โชคดีฮะว่าคนที่รอบล้อมรอบเขาเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมผมรู้สึกว่ามันน่ามันน่าดีใจมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องที่จะทำอะไรมันแต่ว่าอันนี้เขาก็มีทักษะพื้นฐานในการที่ถ่ายหนังในการจัดไฟเขาเขามีความรู้เรื่องของการตัดต่อ มีความรู้เรื่องของการทำทำวิชวลเอฟเฟกซึ่งสมัยนั้นผมไม่มีทางรู้ได้เลยก็ก็ก็น่าสนุกก็น่าดิใจแต่สิ่งที่รู้สึกว่าสนุกสนุกกับเขาด้วยเพราะว่าผมเห็นความเหนื่อยของเขาจริงๆวันหนึ่งเขาก็ถ่ายเยอะแล้วก็ไม่ไม่หยุดไม่หย่อนผมเห็นความพยายามแล้วก็และความตั้งใจจริงแม้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นภาพที่ดีที่ได้เห็นสวัสดีค่ะน้องหมวยจากทีมบล็อกฟิล์มโปรดักชันนะคะ ก็อยากขอบคุณผู้กำกับค่ะที่มาช่วยในเรื่องของการตัดต่อเรื่องของการถ่ายแล้วก็ช่วยในการเขียนสคริปต์คิดบทแล้วก็ช่วยดูแลนักสแสดงหลายๆเรื่องค่ะแล้วก็ยังได้ความรู้จากผู้กำกับที่ให้กลับมาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการออกกองในสิ่งที่เรายังไม่รู้หลายๆอย่างแล้วก็ให้ความรู้กับเราในเรื่องของการวางแผน วางแผนงานว่าเราจะต้องกระจายงานยังไงในการเป็นหัวหน้าทีมเราจะต้องกระจายงานไปให้ลูกน้องอยังไงก็ในการแข่งครั้งนี้ได้ความรู้จากพี่ๆทุกคนแล้วก็ผู้กำกับมากๆค่ะก็อยากขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็ขอขอบคุณผู้กำกับนะครับที่ช่วยเหลือพวกผมในหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆเรื่องก็ขอบคุณมากครับอบคุณที่เชิดครับที่คอยสอนเราคอยบอกขั้นตอนอะไรออย่างในกองถ่ายนะมาฝึกเราให้รู้ การทำงานของกล้องถ่ายจริงๆทำให้เราได้รู้อะไรใหม่ๆแล้วก็นำไปใช้ได้จริงครับพวกเราทีมแบ็คแบ็คจากโรงเรียนุัมพีรานุกูลนะคะสำหรับโครงการหนังสั้นทีาถ่าของไทยทีเอเอสกับทางสพวชนะคะก็เป็นแบบเป็นให้เปิดโอกาสให้พวกเราได้ทำงานที่พวกเราได้มีความสนใจ ก็ถ้าในตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เชิดมากๆเลยนะคะที่แบบเสียสละเวลามาเป็นผู้กำกับผูกคนแบบมาอำนวยการช่วยกันเหลืองของเราทําให้หนังของเราประสบความสำเร็จไน้ถึงานาดนี้ขอบคุณจริงค่ะครับทีั้งก็ให้คำแนะนาต่างๆนะครับสําหรับพี่เชิดก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับในการให้คำแนะนาต่างๆทั้งการถ่ายทําหนังในครั้งนี้แล้วก็ให้ข้อคิดต่างๆในการปฏิบัติงานในอนาคตนะครับก็ขอบคุณพี่เชิดมากเลยค่ะคืราะาตอนนั้นทุกกแบบทุกคนเลือกเราห้าคนก็จะเลือกพี่เชิดอยู่ค่ะ เพราะผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีฮะที่ที่ที่เด็กได้ได้ก้าวเข้ามาในโลกโลกหนึ่งที่เขาอาจจะเคยเจอทำหนังเล็กมาแต่คราวนี้ที่ได้ยินมาคือว่ามันก็เหมือนประสบการณ์ใหม่อีกชิ้นหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันเขาได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วได้จับต้องอะไรมากขึ้นได้ทําในสิ่งที่เขาไม่คิดแล้วว่าอ๋อเขาต้องทาอะไรอย่างนี้ดรืยเหรอมันมันส่อแววเห็นนะฮะว่าเด็กมัธยมไม่มีการสอนวิชาภาพย,ายนตร์ในในโรงเรียนแต่เขาทำขึ้นมาแค่นี้มันก็เป็นสิ่งที่มาสั่ททำสำหรับผมละ แสดงว่าอะไรแสดงว่าเขามีความรักนแน่เขาเห็นตัวเองว่าเขาอยากทําอะไรซึ่งซึ่งบอกว่าคนเหล่านี้มันหายากแล้วก็นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการผมเองยังคิดในใจเลยเออโตขึ้นอย่าลืมมาทําทงานมาช่วยพี่ทํางานหน่อยแล้วก็มันน่าจะเปิดโอกาสนี้ให้กับเด็กมากกว่านี้เยอะยะกว่านี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนการที่ว่าเราสี่โมงเย็ยนห้าโมงเย็ยนหนังเลิกเรียนแล้วก็ไปเตะฟุตบ,บอลกันใช่ไหมไปออกกาลังกายกันไปวิ่งไปไป,ไปทำกิจกรรมเล่นดนตรีกันการทําภาพยนตร์ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าจะเปิด เปิดโลกของมันให,ให้ให้รับรู้เพราะว่ามันเป็นศิลปะใหญ่พอควรแล้วก็มันใช,ใช้ใช้ใช้ความเป็นทีมซึ่งผมว่าคนที่ทําภาพยนตร์ในแง่นี้หรือเด็ก,กเด็กที่ได้มีโอกาสทําภาพยนตร์ในแง่นี้เขาก็จะเรียนรู้ตัวเองด้วยและเรียนรู้ในการใช้ชีวิตรวมหมู่ด้วยเรียนรู้ในการในการเ,าเรียกหลไรแชร์ความรู้แชร์ความรู้สึกด้วยกันผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เรื่องที่ทน่าน่าส่งเสริมและก็น่าดีงใจ นอกจากจะมาเป็นโค้ชแล้วนะคะพี่เชิดเองยังได้ถ่ายทอดมุมมองที่มีต่อวิทยาศาสตร์ผ่านภาพยนตร์สั้นสุดประทับใจค่ะจะเป็นอย่างไรไปชม,มพร้อมๆกันนะคะกับเรื่องนี้เจ้าหุ่นไดานาโมค่ะหนังของผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานในของผมชื่อเรื่องว่าเจ้าหุ่นไดานามนะฮะมันเป็นเรื่องของการโจทย์แรกคือว่าท่างไงให้เป็นวิทยาศาสตร์เพราะว่าคิดอะไรก็ต้องเป็นข้อมูลเกี่ยววิทยาศาสตร์ที่เราอยากจะพูดถึง วิทยาศาสตร์ก้าวไกลไปไปข้างหน้าแต่ว่าความเป็นมนุษย์ของเราก้าวถอยหลังหรือเปล่ามันเป็นการพัฒนาแบบเดินหน้าหรือเป็นการพัฒนาแบบถอยหลังอันนี้คืออันนี้คือคอนเซ็ปสำคัญที่ที่ทำให้คิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็หยิบฉวยความเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานกลซึ่งผมว่าม,มันมันสนุกดีแล้วก็มันก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากตัวผมเพราะว่าดัลโมนี่เราก็เคยทำกันสมัยเราเรียนก็เลยรู้สึกเออลองจับประเด็นนี้ขึ้นมามันเป็นเรื่องเด็กคนหนึ่งที่พยายามช่วยเหลือสิ่งสิ่งหนึ่ ซึ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีสิ่งไม่มีชีวิตก็แล้วแต่แต่ว่าเขาได้พยายามทำํำสุดความสามารถเพื่อช่วยเหลือคนอื่นผมก็ถึกว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่พยายามบอกเล่าในในในหนังเรื่องนี้ซึ่งก็คงหนังม็คงพูดได้ดีกว่าที่ผมพูดอะ ชอบไหมสวยกับบ้านหลังเก่าเยอะนะชื่อแมน้ำโมผมชื่อน้ำโมน,น้องสาวผมชื่อน้ำมนและพ่อหัวหน้าครอบครัวพ่อล้มละลายมาแล้วสองครั้งจึงทำให้เราต้องย้ายบ้านอยู่เป็นประจำและที่สุดก็บ้านหลังนี้ ไฟก็ไม่เต็ดอ๋อสงสัยต้องเปิดคัตเอาท์คัตเอาท์ี่ไหนวะเนี่ยอ๋าก็เปิดนี่กาแล้วไม่มีไฟ ตกใจหมดเลยเออกไปก่อนข้างในฝุ่นมันเยอะออกไปก่อนไป สวัสดีเฮ้ยผีผีฉันไม่ใช่ผีอย่ามาหลอกฉันเลยฉันกลัวแล้วไม่ใช่ผีฉันเป็นหุ่นยนต์ไม่เชื่อลองมาจาับฉันสิถ้าเธอไม่ใช่ผีแล้วทำไมเธอถึงพูดได้แล้วผีพูดได้ด้วยเหรอใครเป็นคนบอกเธอแต่หุ่นก็พูดไม่ได้ไม่ใช่เหรอหุอ่นพูดได้เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือ ยังพูดได้เลยตัวจะเป็นเหล็กจริงๆด้วยใช่ฉันเป็นคุนเธอล่ะเป็นอะไรฉันชื่อนโม ก็เป็นมนุษย์มนุษย์เป็นยังไงก็คนก็พูดได้มีชีวิตจิตใจดีใจเป็นร้องไห้เป็นไม่เหมือนหุ่นหรอกเพราะหุ่นไม่มีชีวิตจิตใจไม่มีชีวิตจิตใจเป็นยังไงก็ไม่มีน้ำใจไม่มีความใส่ใจคนอื่นนะสิงั้นพวกเธอก็เป็นหุ่นนะสิ ไม่มีชีวิตจิตใจฉันเคยเห็นคนบนรถเมล์ไม่มีใครลุกให้คนแก่นะั่งขึ้นรถไฟฟ้าก็ไม่สนใจคนอื่นก้มหน้าก้มตาสนใจแต่อะไรก็ไม่รู้พวกเธอก็เป็นหุน่นเิไม่ใช่พวกเขาแค่มีความเป็นส่วนตัวเออไม่เอาแล้วพูดไปเธอก็คงไม่เข้าใจเจ้าหุน่น เธอชื่ออะไรหรอฉันชื่อไดนาโมฉันและเครื่องปั่นไฟนี้มีหน้าที่ผลิตไฟฟ้าให้บ้านหลังนี้จริงสิดีเลยน่ารีบทำไฟฟ้าเลยนะพ่อฉันอ่ะกำลังอารมณ์เสียที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้แต่ไม่มีไฟขอโทษนะฉันทำไม่ได้ฉันเสียเครื่องปั่นไฟนี้ก็เสียโดนน้ำท่วมเา้า แล้วทำไมไม่ซ่อมล่ะฉันซ่อมตัวเองไม่ได้ฉันต้องให้คนอื่นซ่อมให้ใครล่ะคนที่สร้างเธอขึ้นมางั้นเหรอใช่เจ้านายฉันเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนฉันไม่รู้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาสร้างหุ่นตัวใหม่ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่าใหม่กว่านั่นแหละที่ไม่มีชีวิตจิตใจทิ้งเธไว้คนเดียว เดวเธอสร้างเครื่องปั่นไฟเองได้นะจริงอะเห็นไหมวิธีสร้างเครื่องปั่นไฟดูมันไม่น่ายากใช่ไม่ยากฉันสอนให้ได้เริ่มต้นจาก 1, พันขดลวดลวดพันขดลวดเราต้องพันกี่รอบ เราต้องการ12โวลต์ต้องพันเก้าสิบตอบ90รอบ เธอรู้จักไหมความตายรู้เจ้านายฉันบอกว่าความตายไม่มีจริงมันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงมิติอะไรเปลี่ยนแปลงมิติก็เหมือนกับเวลากลางวันกลางคืนตอนกลางคืนพระอาทิตย์หายไปไม่ได้หมายความว่าไม่มีพระอาทิตย์แต่มันไปอยู่อีกด้านหนึ่งที่เธอมองไม่เห็น ไม่ใช่ความตายคือการพูดไม่ได้คุยไม่ได้ไม่มีพลังงานอ๋อฉันเรียกมันว่าแบตหมดซึ่งก็อีกไม่นานแบตบของฉันกำลังจะหมดดูนี่สิตอนนี้ฉันใช้แบตสำรองคุยกับเธอคุยกับฉันแล้วทำไมเธอไม่บอกว่าแบตเธอมันจะหมดแล่วยางต้องทำยังไงเนี่ยเธอตกใจทำไมก็เธอกำลังจะตาย เมื่อเธอสร้างไดานาโมเครื่องใหม่เสร็จเธอก็ชาร์นแบบให้ฉันได้นี่แล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันจะทําได้ฉันไม่รู้แต่ฉันเชื่อว่าเธอทําได้ท้อไว้ รครับเจ้าุณบอกว่าถ้าผมส้างเสร็จให้อาไปชาร์จแล้วมันจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเขาองมันได้ไหมครับดูเหมือนว่าเราจะต้องมีความรู้เรื่องหุ่นยนต์นะเหนื่อยไหมลูก ผมต้องทำขนาดนี้ผมต้องรู้เองว่าพลังงานนี้ค่ะ พาะผมเริ่มต้นอาชีพใหม่เรื่อการสร้างและขายไดายนามโมส่วนผมก็ตั้งใจเรียนแล้วมีความหวังว่าจะสามารถสร้างเจ้าหุ่นที่เหมือนยังหุ่นไดานามโมได้หลายๆตัว ระหว่างหุ่นยนต์พูดได้กับเด็กชายที่เป็นมนุษย์นะคะถ้าในอดีตเนี่ยเราจะคิดว่านี่เป็นเพียงแค่เรื่องที่เกิดขึ้นในโลกภาพยนตร์เท่านั้นค่ะแต่ว่าในปัจจุบันค่ะเราจะเห็นปฏิสัมพันธ์นะคะของหุ่นยนต์เหล่านี้ผ่านทางรูปแบบเทคโนโลยี AI ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆนะคะและนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ทําให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจากจินตนาการในโลกของภาพยนตร์นั้นก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาเทคโนโลยีในโลกของวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการเรื่องวิท์หลังเลนส์รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางไทย PBS วันนี้ยุลาไปก่อนสวัสดีค่ะ